สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาเพื่อนๆมาที่สวนผักไทยของเรานะคะ ปลูกพืชหลากหลายชนิดด้วยกัน อย่างเช่นมะเขือนะคะ ตอนนี้ก็กำลังตัดแต่งกิ่งมะเขือค่ะ เคยปลูกสายพันธุ์เดียวเป็นมะเขือเจ้าพระยานะคะ ปรากฏว่าเป็นโรคเหี่ยวเขียวเมื่อมันโตขึ้นมาสักระยะหนึ่งเป็นดอกเขียวอวบงาม แต่ในที่สุดเขาก็ตายค่ะ ปีนี้ก็เลยทำการทดลองปลูกใหม่นะคะ ปลูกเป็นสามสายพันธุ์ด้วยกันค่ะ เป็นมะเขือล็อบบี้ แล้วก็มะเขือเขียวคางกบก็เลย จะดูว่าพันธุ์ไหนที่มีความทนทานต่อโรคมากที่สุดนะคะ วันนี้ก็เลยมาตัดแต่งกิ่งให้เขาด้วยนะคะ แล้วก็ทำเสาหลักให้เขายึดเพื่อที่เวลาลมมาก็จะไม่ล้มง่ายค่ะ ในการตัดแต่งกิ่งนี้ก็ทำให้ต้นเขาสูงโปร่งปลอดจากพวกโรคแมลงด้วยนะคะ ปีนี้เราปลูกต้นมะละกอด้วยค่ะทุกคน ก็กำลังงามเลยค่ะ แตกยอด ไม่ทราบว่าจะได้ทานผลหรือเปล่านะคะ ก็ลองทดลองดูทุกอย่างทดลองหมดเลยค่ะ ซื้อมาสี่ต้นนะคะ ก็รอดสองต้น ตายสองต้น เหลือสองต้นนะคะ ส่วนอันนี้คือต้นกะเพรานะคะ เอ้ยไม่ใช่ ต้นโหระพาค่ะทุกคน งามมากๆเลยนะคะ งามมาก ส่วนอันนี้คือต้นกระเจี๊ยบนะคะ เริ่มเป็นดอกแล้วค่ะ อวบมากเลยค่ะ อวบมากๆเลย เมื่อวานที่เราตัดแต่งกิ่งนะคะ ตอนนี้ก็สูงเริ่มสูงขึ้นมา แค่วันเดียวนะคะ ฝนตกสูงขึ้นมา แล้วก็โป่งสวยงามมากเลยค่ะ ต้นมะเขือของเรา เห็นไหมคะ เริ่มออกผลแล้วค่ะ ตัดแต่งกิ่งหนึ่งวันนะคะ ก็ทำให้ต้นสูงงามเลยนะคะ เริ่มสูงแล้วต้นมะเขือ ด้านข้างนี้ก็เป็นต้นพริกนะคะ พริกนี่ก็ปลูกสองสายพันธุ์ค่ะทุกคน อันนี้เป็นพริกเอ่อกะเหรี่ยง เขาเรียกพริกกะเหรี่ยง แล้วก็คล้ายๆพริกจินดาอีกอันหนึ่งด้านหลัง ส่วนอันนี้คือต้นมะระค่ะ มะระนี่เพาะยากมาก ปีนี้เพาะสามรอบไม่ขึ้นเลยนะคะ ก็เกือบ เกือบตาย ปลูกไม่ขึ้น พอโดนฝนแตกยอดงามเลยค่ะ ได้มาสามต้นนะคะ ส่วนอันนี้เป็นต้นเอ่อถั่วพูค่ะ ถั่วพู ถั่วพูนี่ก็ปลูกยากมาก รอดมาสามต้นนะคะ เพิ่งแตกกอค่ะ ชาวบ้านเขาออกดอกแล้วนะคะ ต้นพริกของเราเพิ่งออกดอกค่ะ นะคะ เพิ่งออกดอก อันนี้เป็นต้นมะเขือยาวนะคะ ต้นมะเขือยาวนี่ก็กำลัง ออกผล แล้วก็มะเขือเทศนะ ในเกาหลีเขาจะปลูกมะเขือเทศทานแทนผลไม้ค่ะ มีหลากหลายชนิดด้วยกันนะคะ ส่วนบ้านเรานั้นจะปลูกไว้ทำอาหารใส่ส้มตำ เพิ่งปลูกปีแรกนะคะ ต้น อันนี้คือต้น ต้นตำลึงค่ะ ต้นตำลึงออกดอกแล้ว เพิ่ง เพิ่งเห็นนะคะ ออกดอกแล้วค่ะ โอ้ ตำลึง ออกดอก ยอด ไม่ค่อยอวบเท่าไหร่ แตกยอดสวยงามมาก อันนี้แตงโม แตงโม ส่วนต้นนี้เป็นต้นกะเพรานะคะ เพิ่ง เพิ่งเริ่ม ปลูกพร้อมกันกับ กะเพรากับโหระพาปลูกพร้อมกัน แต่ว่ากะเพรานี้ ขึ้นยากมากนะคะ วันนี้อากาศอึมครึมนะคะ มีฝนตกปล่อยๆนะคะ วันนี้ขณะที่เรานั่งอยู่นี้ก็ฝนตกนะคะ มีฝนตก แต่ก็เย็นสบาย มองไปทางไหนเขียวหมดเลยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็เก็บบรรยากาศ อ่า ทุ่งนา แล้วก็สวนพืชผักของเรานะคะ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เพื่อนๆที่อยู่ละแวกนี้ก็สามารถแวะมาชมสวนของเราได้ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ